สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะพบกับครูปูนะคะในระดับชั้นป.3 นะคะในวิชาการงานอาชีพนะคะ การงานอาชีพเรียนกับครูปูมาแล้วตั้งแต่ชั้นป.2 นะคะ ใครจำไม่ได้เอ่ยนะคะเรายังจำกันได้ไหมคะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ วิชาการงานอาชีพในเรื่องของงานบ้านกันนะคะในระดับชั้นป.3 นี้เราเรียนอะไรกันบ้างนะคะเดี๋ยวไปดูกันนะคะ หน่วยการเรียนที่1นะคะในเรื่องของงานบ้านป.3 เราจะเรียนในส่วนของกระบวนการทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเองครอบครัวและส่วนรวมนะคะการทำงานเป็นกิจกรรมที่มีประโยชน์ทั้งต่อตนเองต่อผู้อื่นด้วยนะคะแต่ว่าในส่วนของการทำงานนั้นจะต้องทำให้ถูกวิธีนะคะเพื่อจะได้ผลงานที่มีคุณภาพนะคะในการทำงานให้มีประสิทธิภาพนั้นเราจะต้อง ทำตามกระบวนการทำงานด้วย การทำงานให้มีประสิทธิภาพแล้วก็ได้คุณภาพนะคะเราจะต้องทำตามกระบวนการในการทำงานกระบวนการแรกก็จะเป็นการวางแผนการทำงานการวางแผนการทำงานก็เป็นการกำหนดเป้าหมายนะคะของการทำงานกำหนดวิธีการหรือขั้นตอนการทำงานนะคะการเลือกวัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือเราจะต้องเลือกให้ตรงกับลักษณะงานด้วยนะคะเรามากำหนดเป้าหมายสิคะยกตัวอย่างนะคะเช่นเราจะทำความสะอาดห้องเรียนนะคะเราจะกำหนดเป้าหมายยังไงนะคะก็คือถ้าเราทำความสะอาดห้องเรียนเพื่ออะไรล่ะคะก็คือเพื่อให้ห้องเรียนของเรานั้นสะอาดใช่ไหมคะกำหนดวิธีการหรือขั้นตอนมีขั้นตอนการทำงานทำอะไรบ้างนะคะเราก็เรียงลำดับ 1 2 3 4 ไว้เลยนะคะแล้วเราก็เลือกวัสดุอุปกรณ์ที่จะใช้ทำความสะอาดห้องเรียนนะคะแต่ต้องให้ตรงกับลักษณะของงานด้วย กระบวนการที่2ก็คือการทำงานตามแผนนะคะเป็นการทำงานให้สำเร็จตามเป้าหมายโดยใช้วิธีการหรือขั้นตอนการทำงานที่เรากำหนดไว้แล้วนะคะเรากำหนดไว้แล้วว่ามีขั้นตอนการทำงานอย่างไร เลือกวัสดุอุปกรณ์อย่างไรนะคะ มีวัสดุอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ เราก็มาทำงานตามแผนที่เราวางไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะคะ แล้วก็ในการทำงานเราจะต้องระมัดระวังนะคะคำนึงถึงเรื่องของความปลอดภัย แล้วก็ในส่วนของดูแลรักษาทำความสะอาดบริเวณที่เราใช้ทำงานด้วยนะคะ แล้วก็ขณะที่ทำงานหลังจากทำงานเสร็จแล้วนะคะทำความสะอาดเก็บอุปกรณ์ในการทำงานนะคะ เก็บและก็ใช้อย่างถูกวิธีนะคะ เพื่อยืดอายุการใช้งาน แล้วก็เป็นการประหยัดนะคะ ประหยัดค่าใช้จ่ายในการซื้ออุปกรณ์ใหม่ด้วย กระบวนการที่3นะคะ เป็นกระบวนการของการประเมินผลการทำงานนะคะ ประเมินผลการทำงานโดยการตรวจดูนะคะว่าผลงานที่เราทำสำเร็จแล้วเนี่ยเป็นยังไงนะคะสำเร็จตามเป้าหมายไหมนะคะ แต่ถ้าพบข้อบกพร่องนะคะ เราก็ต้องรีบทำการแก้ไข การทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเองนะคะ เป็นการทำงานที่เกี่ยวกับการดำเนินชีวิตประจำวันของตัวนักเรียนเองนะคะ แล้วก็นักเรียนสามารถช่วยเหลือตนเองได้ โดยไม่เป็นภาระของผู้ปกครองหรือของผู้อื่นนะคะ ในส่วนของการจัดเตรียมอุปกรณ์การเรียน นักเรียนระดับชั้นป.3 แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะทำได้นะคะ ในส่วนของอุปกรณ์การเรียนก็จะเป็นสมุดหนังสือนะคะ อุปกรณ์เครื่องเขียน ปากกาดินสอยางลบไม้บรรทัด แล้วก็ในส่วนของสมุดคำศัพท์ สมุดจดการบ้านที่นักเรียนจะต้องเตรียมทุกวันนะคะ เราก็จัดเตรียมให้เป็นระเบียบแล้วก็พร้อมที่จะใช้งานตลอดเวลานะคะ เรามาดูในส่วนของการจัดเตรียมอุปกรณ์การเรียนตามกระบวนการทำงานกันนะคะ กระบวนการแรกก็คือการวางแผนการทำงาน วางแผนการทำงานโดยเรากำหนดเป้าหมายในการจัดเตรียมอุปกรณ์การเรียนก่อนนะคะ เพื่ออะไรนะคะ ก็คือเพื่อให้เป็นระเบียบใช่ไหมคะ แล้วก็ป้องกันการสูญหาย แล้วก็ในส่วนของหยิบใช้ได้ง่ายและก็สะดวกขึ้นนะคะ ในส่วนของการจัดเตรียมอุปกรณ์การเรียนโดยการวางแผนการทำงานนะคะกำหนดเป้าหมายให้เรียบร้อย เมื่อเรากำหนดเป้าหมายแล้วนะคะ เราก็มากำหนดวิธีการจัดเตรียมอุปกรณ์การเรียนและอุปกรณ์ที่ใช้ในการเก็บอุปกรณ์การเรียนนะคะ วิธีการจัดเตรียมอุปกรณ์การเรียนก็จะมีขั้นตอนที่1นะคะ ก็คือรวบรวมอุปกรณ์การเรียนที่กระจัดกระจายอยู่นะคะ มาเก็บไว้บริเวณเดียวกัน เมื่อเรารวบรวมอุปกรณ์การเรียนมาไว้ด้วยกันแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะไปสู่กระบวนการของการแยกประเภทใช่ไหมคะก็คือขั้นตอนที่2ของการทำงานนะคะ แยกประเภทเครื่องเขียนและสมุดหนังสือนะคะ สมุดอยู่1กอง หนังสืออยู่1กอง แล้วก็เครื่องเขียนนะคะ เมื่อเราแยกประเภทเสร็จแล้วขั้นตอนที่3ก็คือเก็บเครื่องเขียนใส่ในกล่องนะคะ ใส่ในกล่องเครื่องเขียนเลย แล้วก็เก็บสมุดหนังสือใส่ไว้ในกระเป๋านักเรียนนะคะ แล้วก็จะมีสมุดหนังสืออีกส่วนหนึ่งใช่ไหมคะที่เรายังไม่นำใส่กระเป๋า แล้วก็ไม่ได้ใช้ในวันที่เราเรียนวันถัดไปนะคะเราก็เก็บวางไว้บนโต๊ะเขียนหนังสือให้เรียบร้อยนะคะ กระบวนการที่2นะคะ เป็นกระบวนการทำงานตามแผนนะคะ ก็คือแผนที่เราวางไว้ตั้งแต่ข้อแรกนะคะ ก็คือกระบวนการนี้เป็นขั้นตอนที่สำคัญมาก เพราะว่าถ้าเราไม่ทำตามแผนงานก็ไม่สำเร็จนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราทำครบทุกข้อหรือไม่ด้วยนะคะ เมื่อเราลงมือทำตามแผนที่เรากำหนดแล้วนะคะ เราจะต้องทำให้ครบทุกข้อแล้วก็ทำให้สำเร็จจึงจะไปสู่ขั้นตอนของการประเมินผลการทำงาน กระบวนการสุดท้ายนะคะก็คือการประเมินผลการทำงาน เราตรวจดูว่าอุปกรณ์การเรียนของเรานั้นเตรียมได้เป็นระเบียบไหม จัดเตรียมครบไหมนะคะ หยิบใช้สะดวกหรือไม่นะคะ เมื่อจัดเก็บเรียบร้อยแล้ว ถ้ายังไม่เรียบร้อยนะคะ เราก็ต้องมาเริ่มการทำงานใหม่อีกรอบหนึ่ง ก็คือการวางแผนการทำงานนะคะ การทำงานตามแผนแล้วก็มาประเมินผลอีกครั้งหนึ่ง มาดูแบบฝึกหัดกันนะคะ แบบฝึกหัดของป.3 นี้จะเป็นเล่มที่มีเด็กผู้หญิงนะคะ ถือกระถางต้นไม้อยู่นะคะ นักเรียนดูสิคะว่ามีเล่มนี้ไหม แล้วนักเรียนก็เปิดไปที่หน้าที่ 6 ค่ะ แบบฝึกหัดนะคะ ครูให้ทำเพียงแค่ข้อเดียวนะคะ ก็คือข้อที่ 2 นะคะ นักเรียนเขียนกระบวนการทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเอง ครอบครัวและส่วนรวมนะคะ มีทั้งหมด 3 อย่างนะคะ ก็คือการวางแผนการทำงาน การทำงานตามแผน แล้วก็การประเมินผลการทำงานนะคะ นักเรียนเติมลงไป วันนี้นะคะ ครูปูก็สอนจบแล้วนะคะ มีแบบฝึกหัด 1 ข้อ นักเรียนทำให้เสร็จนะคะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ครั้งต่อไป วันนี้ครูปูก็สวัสดีค่ะ